ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าลองพระบาท เนื่องในพิธีสมโภชกระถางธูปพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานแก่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสามเสน ศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมด และศาลเจ้าแม่ทับทิมชลบุรี ข้าพระพุทธเจ้า นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในนามของคณะกรรมการสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทย สมัยที่ สามสิบหก สมาคมชาวจีนในประเทศไทย สมาคมและมูลนิธิตระกูลแซ่ชาวจีนไหหลำ มีความปิติเกษมและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ให้จัดสร้างกระถางธูปโลหะทองเหลือง ขนาดปากกระถางกว้าง เก้าจุดสาม นิ้ว ประดับพระนามาภิไธยสอทอ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของกระถางธูป และพระนามาภิไธยภาษาจีน ซื่อหลินถงกงจู่ ที่ด้านหลังของกระถางธูป เพื่อนำไปประดิษฐานไว้เบื้องหน้าเทวรูปเจ้าแม่ทับทิม ตุ้ยบ่วยเต็งเหนียง ณ ศาลเจ้าจีนไหหลำทั้งเก้าแห่งทั่วประเทศไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบเจ็ด พรรษา และในโอกาสที่สมาคมไหหนำแห่งประเทศไทย มีอายุครบ เจ็ดสิบหก ปี นับเป็นสิริมงคลยิ่งแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศ ในวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย เทวานุภาพและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และเจ้าแม่ทับทิม ตุ้ยบ่วยเต็งเหนียง โปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระเจริญ พร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัทวันตรายใดๆ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญปวงประชา พระบารมีปกเกล้าพระสงฆ์นิกรทั่วล่าตราบนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท เนื่องในพิธีสมโภชกระถางธูปพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ข้าพระพุทธเจ้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในนามผู้แทนคณะกรรมการสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทย คณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมด และประสบกนิกรเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ล้วนมีความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกระถางธูปให้นำมาตั้งไว้เบื้องหน้าเทวรูปเจ้าแม่ทับทิมตุยบ้วยเต้งเมียง ณศาลเจ้าแม่ทับทิมบางมด ด้วยพระราชศรัทธาต่อเทพธิดาจีนไหหลำ ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และจะจดจำจารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม จะตั้งมั่นในความสามัคคี โดยมีกระถางธูปพระราชทาน เป็นประธานแห่งศูนย์รวมจิตใจ ร่วมกันทำรงรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบรรพชน จะยึดมั่นในความมีจิตสาธารณะ โดยมีกระถางธูปพระราชทานเป็นหลักชัยแห่งศรัทธาของปวงชน ในการสร้างประโยชน์เพื่อพัฒนาสังคมไทยให้มั่นคงและยั่งยืน จะมุ่งมั่นในการทำความดี โดยมีกระถางธูปพระราชทาน เป็นเครื่องย้ำเตือนจิตใจเหล่าอนุชนรุ่นต่อไป ให้ประกอบภารกิจอันเป็นกุศลมิได้ขาด เพื่อสนองพระราชปณิธาน แห่งใต้ฝ่าละอองพระบาท ในการช่วยเหลือปวงประชา ให้มีความผาสุกร่มเย็น ข้าพเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิภพสถานสากล อันมีพระสยามเทวาธิราช พระบารมีแห่งบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า และเดชะบารมีแห่งเจ้าแม่ทับทิม ตุ้ยบวยเต็งเนียง จงดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองพระบาท ให้ทรงพระเกษมสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยพระเกียรติคุณ ขจรไกลไปทั่วทิศานุทิศ พระราชกรณียกิจที่ทรงประสาทประสิทธิ์เพื่อสุขแห่งปวงประชา จงสำเร็จโดยพระราชประสงค์ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน พระบารมีปกเกล้าแผ่ไพศาล เป็นร่มฉัตรให้แก่อาณาประชาราษฎร์ตราบจิรัตการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม